ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ และนี่คือเบาะสูง หนึ่ง เมตร แล้ววันนี้ผมจะกระโดดขึ้นมันโดยไม่ใช้มือ แต่ก่อนที่จะไป หนึ่งร้อย เซนหรือ หนึ่ง เมตร เราจะมาเริ่มกับ หนึ่ง เซนก่อนครับ สามสิบ เซน โคตรโหด โคตรอันตราย ห้าสิบ เซน เจ็ดสิบ เซน สุดท้าย สูง หนึ่ง เมตร หรือ หนึ่งร้อย เซน ถ้าผมทำไม่ได้ ผมจะไปว่ายน้ำกับฉลาม แต่ถ้าผมทำได้ควรต้องกด subscribe ผมนะครับเฮ้ย
ฉลาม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 ยอมแพ้เหอะทำไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ย
กด subscribe ผมนะครับ